เอาละจากจากในหลวงแล้วใช่ไหมท่านต้องไหว้ในหลวงก่อน อ่ะเราจะต่อไปนะท่านผู้ชมนะต่อไปก็จะเป็นข่าวของพ่อนายก
ผู้ช่วยหาเสียง
ผู้ช่วยหาเสียงไอ้คนโรคจิต <laughs> จะชอบมากป๋าเขียน สวยเพราะผู้ช่วยหาเสียงแต่พาดหัวข่าวของของป๋าคืออะไรมาไทยโพสต์คือทักษิณโรคจิต
เออ อ่า
มันพูดอย่างนั้นมันบอกมันเป็นโรคจิต
อ่า
มันต้องไปหาเสียงมันต้องไปนู่นไปนั่นมานี่ต้องทำงานหนักมันบ้าวันนี้เมื่อตอนเจ็ดนาฬิกาฉันผ่านมาฉันก็ว่ามันจะมามีอะไรเกิดขึ้นเจ็ดนาฬิกาวันนี้นี่ที่
ต้องทำงานหนัก
เอ่อแนวหน้านี่ก็อันนี้ก็แนวหน้าอืม <laughs> ที่อาคารอาคารพรรคเพื่อไทย
อ่า
ถนนวิภาวดีรังสิตย้ายมาแล้วนะตึก Voice นะคะเมื่อเช้าขึ้นป้ายแล้วฉันเห็นละพรรคเพื่อไทยมีพิธีทำบุญเลี้ยงพระเปิดที่ทำการใหม่นะอันนี้ใหม่เลยนะจาก
ไว้ทีวีอ่า
Voice นะ อันนี้เปิดยังเป็นทางการนะยะยิ้มมายะยิ้มแกเอาไปหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะเอาไปถลุงหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะใครเจอยะยิ้มเนี่ยถุยน้ำลายใส่ได้ถุยเลยนะถลุงไปหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
อ่า
กับการขึ้นรถไฟฟรีเนี่ยนะอืมแล้วไม่ได้แก้ปัญหาฝุ่นเลย วันนี้ทักษิณชินวัตรนะผู้ช่วยหาเสียงวันละสามร้อยบาทเนี่ยพ่อของนายกรัฐมนตรีมาก่อนเป็นคนแรกเลยนะคะมายังกับนายกรัฐมนตรีเลยแล้วก็มีแพทองธารหัวหน้าพรรคตามด้วยอาอ้วนภูมิธรรมสุริยะยะยิ้มแล้วก็มีพิชัยนฤทธพันธ์พิเชษเชื้อเมืองพานประเสริฐจันทรารวงทองชูศักดิ์ศิรินินสรวงศ์เทียนทองสุดาวันหวังสุภกิจโกศลเผ่าภูมิโรจนสกุลธีรรัตน์สำเร็จวณิชพร้อมกับผู้บริหารสสพรรคเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะเอาละพอพอนะจ๊ะเธอดูเธอดูพอพอสองหกเจ็ดจ้า พอพอสองหกเจ็ด คิดดูแล้วกันมีตังก็ซื้อได้นะวันนี้ใส่เสื้อสีแดงนะจ๊ะต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
ตรุษจีนอ่า
นะคะแล้วก็เอาฤกษ์เอาชัยในวันจ่ายนะคะพ่อใส่สีเหลืองลูกใส่สีแดงจริงๆแล้วพ่อมันอยากใส่สีแดงแหละไม่กล้าใส่สีเหลือง พ่อใส่สีเหลืองก็เลยให้ลูกใส่สีแดงแทนแพทองธารต้องใส่เลือกเอาวันนี้เพราะว่าถือซะว่าใส่สีแดงเป็นวันตรุษจีนนะแคดิสผูกเนคไทสีฟ้ามาก็ผิดสีแล้วไปเรียกให้คนเอาสีแดงมาผูกสีสีเหลืองมาผูกแพทองธารพร้อมด้วยทักษิณนะคณะผู้บริหารก็ร่วมกันสักการะศาลพระภูมิชัยมงคลแปดนาฬิกาสิบนาทีมีพิธีสงฆ์ค่ะแล้วก็ถวายปิ่นโตเพนเจ้าวาดวัดสระเกศเจิมป้ายที่หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยแล้วชัยชนกชิดชอบเลขาภูมิใจไทยก็มามอบกระเช้านะคะเดี๋ยวเรามาดูมีกระเช้าใครบ้างนั่นน่ะพ่อมาด้วยโว้ยอย่ามาแกล้งกันโว้ยพ่อมา มีพ่อมาด้วย ทุกคนพ่อฉันมาเห็นพ่อฉันหรือยัง น่ะแพทองอาอาพานทองแท้ก็มา อ่าอาละถือดอกไม้นะอ่า ดอกไม้ไปวางตรงนั้นตรงนี้ก่อนนะเจ้าเจ้าพิธีเจ้าพิธี ก็มีเจ้าพิธีเอาละนางสาวแพทองธารเดินเดินสิเธอเดิน อ่าเดินขึ้นไปไหว้ศาลพระภูมินะอ่าขออยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องอยู่หน้าซ่องอีกต่อไปแล้ว เมื่อก่อนอยู่หน้าซ่องอ่ะ
อ๋อ
อืมตึกอ่ะตรงก่อนหน้านั้นเป็นซ่องเก่าแก่เลยเออแล้วก็กลายเป็นโรงแรมแล้วซ่องไปอยู่ข้างโรงแรม
เพชรบุรีตัดใหม่
แทนข้างหลังตอนนี้ไม่มีแล้วมั้งฮะเอาละไหว้สี่ทิศสี่ทิศ เออมองอะไรล่ะแค่นี้ก็ยังไม่รู้ อ่าเดินลงไป อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งจุดธูปเทียนก่อน เธอเป็นเจ้าพิธีเธอเป็นหัวหน้าพรรคไม่ใช่พ่อเธอได้ให้พ่อเธอมาจุดธูปเทียนได้ยังไง อ่าจุดจุดเทียน ทำไมไม่ใช้ไอ้เส้นอะไรนั่นเราไอ้พวกนี้ก็เซ่อจริงๆนะเนี่ยแต่ต้องให้พ่อพ่ออย่ามาช่วยจุดเทียนเลยคิดดูแล้วกัน เออช่วยทุกอย่างอ่ะ
ภาษาอะไรการบริหารประเทศที่พ่อจะไม่ช่วย
เออ เออเทียนง่ายๆต้องให้พ่อมาช่วยจุดคือมันมันลมมันแรงแกต้องเอาไอ้เนี่ยอะไรอ่ะเขาเรียกเชือกอ่ะ
อ่า
เอาเชือกมาแล้วจุดที่เชือกแล้วเชือกมันก็ไปจุดที่เทียน ขอให้เทียนดับ อืม อ่า แล้วดอกไม้นี่นะรวยซะเปล่าก็ไปซื้อดอกไม้กำอ่ะมาปักอ่ะเออไม่จัดดอกไม้ให้มันสวยๆแล้วก็มีผลหมากรากไม้นะคะแย่งกันกินกล้วยนะกล้วยนะกินเข้าไปเยอะๆนะบรรดาผู้บริหารพรรคกล้วยกินไปเยอะๆอ่ะทุกคนก็ถือพวงมาลัยนะจ๊ะไหว้ต่อไปทักษิณมายายิ้มมึงล่อไปร้อยสี่สิบล้านแล้วเออมึงหัวเราะหัวเราะเข้าไป เออวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราบ้างละว่า อ่ะทุกคนก็ทีนี้เนี่ยก็ก็ทำพิธีกันทุกคนก็ทำพิธีกันตามอัธยาศัยนะคะอ่ะพอลูกไหว้พ่อไหว้แค่นี้เป็นที่วิธีจุดธูปแล้ว ลูกไหว้พ่อไหว้ปักปักเข้าไป อ่า ลูกสาวปักอีกทีปักอืม อ่าแล้วลูกชายก็ปักอีกทีหนึ่งปัก งงลูกชายงงปักเซ่
อันนี้ลูกเขยอ่า
อ่าลูกเขยปักปักเข้าไป เอาดอกไม้วาง แล้วทุกคนทยอยขึ้นไปสวดมนต์ภาวนาขอให้ทักษิณยืนยงคงกระพันพวกเราจะได้อยู่กับเขาได้นานๆส่วนถ้าถ้าถ้าเราปักธูปได้เราจะปักธูปว่าอะไรอธิษฐานว่าอะไร อ่า
เฮงเฮงรวยรวย
<laughs> ไอ้ไอ้พวกนี้บอกเองรวยรวย
รวยอยู่แล้วยังจะเฮงเฮงรวยรวยอะไรอีก
รวย ไม่ไอ้พวกหลังนี่ไอ้พวกข้างหลังไงเฮงรวยรวยเออเฮงรวยรวยจากทักษิณไงฉันฉันฉันถามดูว่าคนข้างหลังเนี่ยที่ใส่สีเขียวมาเนี่ยแกไม่ได้อ่านไลน์กรุ๊ปใช่ไหม ใช่ไหมไม่ได้อ่านเลยใช่ไหมใส่เสื้อลายสีเขียวมาวันนี้วันจ่ายนะเธอ ถ้าไม่เหลืองก็ต้องแดง นั่นน่ะนั่นน่ะไม่ได้อ่านไลน์กรุ๊ปเลยยืนยิ้มแย่ๆเลยผิดงานเลย เอาล่ะ ทีนี้ก็ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยแพทองธารก็โพสต์ข้อความในระหว่างนั้นเนี่ยก็เล่น Twitter X ไปด้วยโพสต์ข้อความความยาวหนึ่งนาทีสี่สิบแปดอันนี้ก็ทำบุญนะคะสวดมนต์ทำบุญแล้วก็ถวายเพลพระเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้พระนั่งฉันละเขาให้ปิ่นโตกลับวัดไปฉันเลยเดี๋ยวนี้จะจะฮิตกันแบบนี้แพทองธารก็ใส่ห่วงต้มหูใหญ่มากเลยนะคะดูจะดูพานทองแท้นั่งเดสภาพลูกชายทักษิณชินวัตรเป็นไง และนี่นะงานพิธีเขางานพิธีเขาแบบว่าเปิดพรรคใหม่ก็ใส่ชุดสีดำมาเออพวกเธอนี่นะแต่งตัวไม่รู้จักกาลเทศะเลย อ่า